เจ้าแมวเหมียวบุญชอบเล่นอะไรกับสาวหล่อ <laughs> เล่นอะไรกันครับ เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน <laughs> เล่นกัน เพื่อนกันเล่นกันด้วยดีมีความสุข หยอกล้อเล่นกัน เดินมา ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีโดนบุญชอบเล่นละ <laughs> ชอบเล่น บุญชอบชอบเล่นกับเพื่อนๆ เจ้าบุญชอบ ใครอีก บุญทอง มณีทรัพย์ มณีโชค มณีโชค นี่น้องอะไร อันนี้น้อง จำไม่ได้ ต้องรอเขาเดิน <laughs> ดำเหมือนกันครับ อันนี้มณีทรัพย์อยู่นี่ มณีทรัพย์ มณีโชค มณีนิลอยู่ด้วยกันนี่ครับ น้องเล็กๆ อีกสองเหมียว เล่นด้วยกัน สำลี สีนวล สีนวลกับสีเงิน บุญนำโชค บุญนำชัย นี่ใคร จินตหรา จินตหรา เดินมานี่ใคร พิชิตชัย ชัยเดินมา พิชิตชัย จินตหรา คู่นี้ก็เล่นเนี่ยไม่ยอมเลิกเนาะ เล่นกันยังไม่เลิกครับ เล่นสนุกดีครับ <laughs> อ้าย เด็กๆ มีความสุขกัน มีความสุขกันดี อาจจะมาไม่ครบทุกๆ เหมียวนะ มีหลายๆ เหมียวยังไม่ออกมากันครับ ทางนู้นก็ไก่ ไก่อยู่ทางนี้ครับ ไก่กุ๊กกุ๊ก ทางนู้นไก่กุ๊กกุ๊ก ทางนี้ไก่จิ๊บจิ๊บ ไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ อยู่ทางนี้ไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว ออกมาพักผ่อนหย่อนใจให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว จงพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ